พี่ดอนช่วยบอกน้องคนที่ถ่ายรูปด้วย
ทำไม
ทำไม
บอกเรื่องอะไรอ่ะ
วะ
ขอร้องอย่าถ่ายพี่ได้ไหมน้อง
มันเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้หยิ่งแล้วว่าเล่นตัวหรอก
เออ
ทำไม
ไม่จำเป็นพี่ไม่ค่อยอยากให้ใครมาถ่าย
ทำไมอ่ะ
วะ
พี่ระแวง
เรื่องอะไร
กลัวจะตัดภาพไปหน้าพี่ไปทำเว็บไซต์ลามกอ่ะ เราต้องระแวงไว้ก่อนใช่ไหมน้องขนาดน้องแบมก็เพิ่งโดน
อย่างเองมันต้องเว็บไซต์คางคกแล้วเนี่ย
แต่โคกยายมึงอ่ะ
ก็โธ่
วันนี้เรามีนักร้องมาโชว์
มาจากไหน
แล้วนักร้องคนนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ธรรมดายังไง
เคยออกรายการทวายไลท์โชว์คู่สุรชัยมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เงาเสียงสุรชัย
ดีขนาดนั้นเหรอ
ฟังเพลง16 ปีแห่งความหลังซักเพลงกันแล้วกัน
เอาเพลงที่พ่อเขาร้องไหมอ่ะ
เพลงเก่าของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ
ลองเลยนะ
ก็ร้องสิพ่อคุณ
ลองได้เหรอ
ร้องได้
ดนตรีมาอีกสี่เที่ยว
วันหมอก
เที่ยวเดียวแล้วสี่16 ปี แห่งความหลัง แล้วมึงจะเงียบกันทำไมเนี่ย ไอ้เว
ไม่เห็น
ทำมืดหน่อยกูนึกว่าวังข้างคาวเลยนะเนี่ย
ไม่เห็นแขกเขายิ้ม
อ้าว ขอโทษนะครับ
ทำไมจ๊ะ
เป็นไรตายกันเนี่ย
ตลกครับตลก
ตลกเหรอ
ตลก
นี่มันจะโดดสิงกูไหมเนี่ย โอ้โห
พี่ดอนช่วยบอกน้องคนที่ถ่ายรูปด้วย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
บอกเรื่องอะไรอ่ะ
วะ
ขอร้องอย่าถ่ายพี่ได้ไหมน้อง
มันเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้หยิ่งแล้วว่าเล่นตัวหรอก
เออ
ทำไม
ไม่จำเป็นพี่ไม่ค่อยอยากให้ใครมาถ่าย
ทำไมอ่ะ
วะ
พี่ระแวง
เรื่องอะไร
กลัวจะตัดภาพไปหน้าพี่ไปทำเว็บไซต์ลามกอ่ะ เราต้องระแวงไว้ก่อนใช่ไหมน้องขนาดน้องแบมก็เพิ่งโดน
อย่างเองมันต้องเว็บไซต์คางคกแล้วเนี่ย
แต่โคกยายมึงอ่ะ
ก็โธ่ละดนตรีเล่นให้หน่อย และอย่าให้เงียบนัก
เออ
สองตัวนี่ยืนข้างหน้าเถอะ
ไปทำไมอ่ะ
สองคน
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเรื่องอะไรอ่ะ
อยู่ข้างหลังจะเกาะกูตัวไหนก็ไม่รู้
นี่คนนะ
มันใช่ไหม
ไม่ใช่จิ้งจก
น
มันใช่ไหมี่
เขาไปใกล้นี่มันจะคันไหมเนี่ย
คน
ไม่ใช่บุ้งเหรอ
ไม่ใช่
ช่างพี่จะไม่โกรธ
เพราะอะไร
เพราะว่าคุณแม่ขอร้อง
เอาอีกแล้ว
คุณแม่
ใช่ใช่แม่มันขอร้องให้ไปผุดไปเกิดใหม่มันยังไม่ไปเลยนะเนี่ย
ยังไม่ตาย
ดื้อด้านขนาดไหน
คนไม่ตายไปเกิดได้ไง
ยังอีกเลย
ยัง
ขนาดยังไม่ตายกูยังวังเวงขนาดนี้นะ
แล้วจะได้ฟังเพลงไหมเนี่ย
แล้วจะร้องหรือเปล่าเนี่ย
จะร้องอ่ะสิ
ร้องก็ร้องซิ
ดนตรีช่วยหน่อย
ดนตรีต่อให้ก็ด้วย
16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวาน และขม คืน นี่ใครให้ค่าตัวมันไม่ครบวันดนตรีเนี่ยไอ้เวรนี่มันเต็มใจเล่นให้กูหรือเปล่าเนี่ย
เต็มใจเล่นหน่อย
อัดวิดีโอเสียหน้าทั้งประเทศ
ตังค์เบิกจังวันละหมื่นสองหมื่น
แต่กูไม่ได้ให้มัน
ไม่ได้
เอาที่ไหนมาให้มันล่ะ
เอายังไงอ่ะ
ยังไง
บอกกับมันหน่อยเอาไวๆ
เอาไวๆก็แล้วกัน
โอ้ยไวๆมันไม่ชอบ
มันชอบอะไรอ่ะ
มันชอบมาม่าหมูจับ
มาม่าหมูฉับ
ครับ
โอ้มึงมันต้องกุ้งกิ้งนะ ไอเวนหน่อยเดียวกันนิ่มซะด้วยนะ
ช้ำเจ็ดยูบด้วย
นะ
ช้ำเจ็ดยูบ
เจ็ดอะไรนะ
ช้ำเจ็ดช้ำเจ็ดรูป
สำเร็จรูปบอก
สำเร็จรูปสำเร็จรูป
ไอเวนเลยมันไม่ฟัน
มันอยู่ในชาม
อัดดนตรีที่ไวๆ
เอาไวๆขอกระชับกระชับไวๆ
16 ปี แห่งความหลัง
จะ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 
พี่ตรมหรือดีเพราะพี่ขาดเธอ ใช่ไหม
อะไรของแก
ไวๆนะมันเสร็จดี
และอะไรปากมุมมิมุมมิไม่มีอะไรเลย
แล้วก็เมื่อกี้ไวๆเนื้อกูตรงนั้นเนี่ยกูหั่นละเอียดหมดแล้ว
อ๋อมึงหลอกกูเหรอ หลอกกู
ไอ้เหี้ยในเจอพระ
นี่ก็โทษอย่าเล่นของ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า